บนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สาม ที่เชื่อมต่อระหว่างตัวเมืองเลยกับอำเภอภูเรือ ประมาณหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเก้า คือช่องทางรถยนต์ที่จะเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติภูเรือ ก่อนขึ้นไปยังจุดชมวิวบนยอดภูเรือ พวกเราได้แวะเข้าไปทักทาย และขอข้อมูลการท่องเที่ยวจากเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ภายในที่ทำการของอุทยาน ภายในอาคารหลังเล็กจะเป็นที่รวบรวมภาพถ่ายและข้อมูลสำคัญของทรัพยากรต่างๆในเขตพื้นที่อุทยาน ทั้งพันธุ์พืช สัตว์ป่า และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
เราตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะขับรถตู้ไปตามเส้นทางสีดำๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นเส้นทางลาดยางไป
การท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติภูเรือจะค่อนข้างสะดวก เพราะได้มีการตัดถนนเข้าไปใกล้กับจุดท่องเที่ยวที่สำคัญเกือบทุกแห่ง จนนักท่องเที่ยวสามารถนำรถไปจอดและเดินเท้าเข้าไปในระยะทางที่ไม่ไกลมากนัก พวกเราจอดรถบนลานดินที่ทางอุทยานได้จัดสรรไว้ ก่อนที่จะเดินไปตามถนนลาดยาง เพื่อขึ้นไปนมัสการพระพุทธรูปบนยอดสูงสุดของภูเรือพระพุทธรูปองค์นี้คือพระพุทธรูปนาวาบรรพต โดยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่งได้อัญเชิญมาจากวัดพระญาติในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อมอบให้กับชาวภูเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมในปีเดียวกัน ประชาชนชาวภูเรือจึงได้ร่วมกันอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมาประดิษฐานบนยอดภูเรือเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของชาวเลยและพุทธศาสนิกชนที่ผ่านไปมาภูเรือถูกประกาศจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีเนื้อที่ครอบคลุมอำเภอภูเรือและอำเภอท่าลี่รวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไร่ โดยมีอาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ลักษณะภูมิประเทศทั่วไปของภูเรือ เป็นเทือกเขาสูงและมักมีที่ราบกว้างใหญ่บนยอดเขา ยอดเขาสูงสุดของภูเรืออยู่ที่ความสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล โดยบริเวณยอดภูเรือจะมีลักษณะพื้นที่เป็นลานหินกว้าง สลับกับทุ่งหญ้าที่มีป่าสนขึ้นแซมสลับ ทั้งสนสองใบและสนสามใบ
คราวนี้กลุ่มสนเนี่ยนะครับก็พบในประเทศไทยนี่ก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์ก็คือ
สองชนิดค่ะ
สองใบ
กับสามใบ
กับสามใบ
ก็คือสังเกตง่ายๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
วิธีการดูอ่านี่ครับนับเลยหนึ่งสองสามก็เป็น
หนึ่งสองสามแต่ถ้าเป็นสองใบก็
สนสามใบ
สองใบ
ก็จะมีแค่นี้ครับเขานับจากกลุ่มใบ
กลุ่มใบใช่ไหมแล้วลักษณะลำต้นนี่มันจะเหมือนกันไหมคะ
ครับ ลักษณะลำต้นก็จะแตกต่างกัน
สองใบกับสามใบอะค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นสนสองใบเนี่ยเปลือกลำต้นเขาจะเป็นคล้ายๆกับเกล็ดจระเข้เป็นร่างแหเป็นร่องดำๆลงไป
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเป็นสนสามใบนี่เปลือกเขาจะบางแล้วก็จะมีสีออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อย่างนี้ ค่ะก็คือลักษณะอย่างนี้เลย
แล้วก็จะร่อนๆ ครับ ถ้าเราไม่มีโอกาสนับใบก็ดูไกลๆแล้วดูจากเปลือกของต้นเอา
ดูเอาที่โคนต้นเปลือกต้นไม้ค่ะ
ครับ
ตามเส้นทางเดินเท้าที่เชื่อมต่อระหว่างจุดชมวิวต่างๆ พวกเราสังเกตเห็นแผ่นป้ายที่เขียนอธิบายและให้ความรู้ในเรื่องต่างๆอยู่ตลอด เช่นลักษณะของป่าเขา พันธุ์พืช รวมถึงการก่อเกิดของพื้นหินและแท่งหินที่มีรูปร่างแปลกตาที่พวกเราพบกระจายตัวอยู่เป็นหย่อมๆ ตั้งแต่รถของพวกเราขับผ่านบริเวณที่ทำการของอุทยาน จากแผ่นข้อความที่เขียนบรรยายถึงลักษณะการเกิดหินที่มีรูปร่างพิสดารเช่นนี้ ได้บอกไว้ว่า เมื่อประมาณ สี่ร้อย ล้านปีก่อน พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นทะเล ต่อมามีการยกตัวเปลี่ยนแปลงสภาพกลายเป็นที่ราบสูงอีสาน ซึ่งประกอบด้วยหินทรายที่มีโครงสร้างเปราะบางเป็นส่วนใหญ่ หินเหล่านี้เมื่อถูกลมและฝนก็จะผุกร่อนจนกลายเป็นรูปร่างต่างๆทุกวันนี้เมื่อท่านเดินทางไปตามเทือกเขาหลายแห่งในภาคอีสาน จึงมาพบหินที่ลักษณะแปลกๆอยู่เสมอ